ในวันนี้เราจะมาคุยกันในหน่วยที่ 13 นโยบายด้านพลังงานในบริบทโลก นะครับของชุดวิชา 82328 นโยบายสาธารณะในบริบทโลกครับ ในหน่วยที่ 13 ของเรานั้นนะครับก็อาจจะกล่าวได้ว่าแบ่งออกได้เป็น 3 ส่วนด้วยกันหรือ 3 ตอนด้วยกัน อันที่ 1 ก็คือพัฒนาการแนวคิดและนโยบายพลังงานในบริบทโลก ส่วนที่ 2 ก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นหรือที่เกี่ยวข้องกับนโยบายพลังงานในบริบทโลก ส่วนที่ 3 นั้นก็คือแนวโน้มและทิศทางของนโยบายพลังงานในบริบทโลกครับ อาจจะกล่าวได้ว่านะครับสำหรับในส่วนแรกนั้นก็คือพัฒนาการแนวคิดและนโยบายพลังงานในบริบทโลกนั้น นะครับ เราคงจะต้องเริ่มต้นนะครับจากการอธิบายว่าพลังงานนั้นเป็นประเด็นที่มีความสำคัญต่อสังคม การเมืองและก็เศรษฐกิจ หรือการเมืองเศรษฐกิจและสังคมของโลก ตั้งแต่ระดับจุลภาคจนกระทั่งถึงระดับมหภาค การเปลี่ยนแปลงและแนวโน้มด้านนโยบายพลังงานของโลกล้วนแล้วแต่มีส่วนสำคัญในการกำหนดแบบแผนการผลิต และก็การบริโภคพลังงาน รวมกระทั่งถึงผลกระทบนะครับอย่างสำคัญต่อวิถีชีวิตของผู้คนจำนวนมากที่พลังงานเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต นะครับสำหรับในส่วนที่2นะครับนะก็คือผลกระทบที่เกี่ยวข้องกับนโยบายพลังงานในบริบทโลกนั้น อาจจะกล่าวได้ว่าการเปลี่ยนแปลงนโยบายด้านพลังงานของโลก เป็นผลกระทบอย่างสำคัญจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเศรษฐกิจ และดุลยภาพของผู้ผลิตหรือกับประเทศผู้ผลิต แล้วก็ผู้บริโภคพลังงาน ดังนั้นการกำหนดนโยบายด้านพลังงานจึงสะท้อนให้เห็นถึงการต่อรองและการเมืองระหว่างประเทศนะครับระหว่างประเทศต่างๆ และกลุ่มประเทศต่างๆ ในโลกนี้ ส่วนที่3นะครับก็คือสถานการณ์และสภาพปัญหาด้านพลังงานในปัจจุบัน ก็ถือได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดนโยบายด้านพลังงานในอนาคต โดยเฉพาะนโยบายด้านพลังงานทางเลือกที่มีแนวโน้มในการลดการพึ่งพาพลังงานฟอสซิลมาสู่พลังงานหมุนเวียน รวมกระทั่งถึงการประหยัดพลังงานที่ผลักดันผ่านองค์การระหว่างประเทศ แล้วก็ประเทศมหาอำนาจครับ สำหรับในส่วนแรกนะครับนะก็คือพัฒนาการของแนวคิดและนโยบายพลังงานในบริบทโลกนั้น แบ่งออกได้เป็น3ส่วนด้วยกันนะครับหรือ 3 เรื่องนั้นก็คือประกอบไปด้วย 1 ก็คือที่มาความหมายและความสำคัญของนโยบายพลังงานในบริบทโลก ส่วนที่ 2 ก็คือพัฒนาการด้านพลังงานของโลกกับนโยบายพลังงาน และส่วนสุดท้ายส่วนที่ 3 ก็คือแนวคิดทฤษฎีด้านนโยบายพลังงานที่สำคัญ อาจจะกล่าวได้ว่านะครับนะพลังงานนะครับ และนโยบายด้านพลังงานนั้นเป็นประเด็นที่ได้รับความสำคัญนะครับ แล้วก็ความสนใจมาตั้งแต่กลางนะครับนะคริสตศตวรรษที่ 18 จากการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 1 และก็การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 2 ที่นำไปสู่การใช้พลังงานในการขับเคลื่อนเครื่องยนต์และเครื่องจักรในภาคอุตสาหกรรมและภาคการขนส่ง นะครับนโยบายด้านพลังงานมีความสัมพันธ์กับพัฒนาการด้านพลังงานของโลกอันอาจจะแบ่งออกได้เป็น 3 ช่วงเวลาใหญ่ๆด้วยกันตามแหล่งพลังงานหลักก็คือช่วงเวลาของถ่านหินระหว่างกลางคริสตศตวรรษที่ 18 นะครับถึงทศวรรษที่ 1950 ช่วงของน้ำมันก็คือตั้งแต่ทศวรรษที่ 1950 ถึงปัจจุบันแล้วก็ช่วงพลังงานทางเลือกตั้งแต่ทศวรรษที่ 2000 ต่อเนื่องจนกระทั่งถึงปัจจุบัน แล้วก็แนวคิดด้านพลังงานของโลกนั้นอาจจะแบ่งออกได้เป็น2กลุ่มหลักก็คือการให้พลังงานเป็นของรัฐที่เน้นให้รัฐเข้ามามีบทบาทในตลาดพลังงานในฐานะทรัพยากรและสินค้าที่มีความสำคัญต่อความมั่นคงและการเปิดเสรีด้านพลังงานที่ให้บทบาทของภาคเอกชนและตลาดในการกำหนดราคาด้านพลังงานและการผลิตด้านพลังงานอย่างเสรีแต่ภายใต้แนวคิดที่ว่านะครับหากตลาดทำงานอย่างมีเสรีและมีประสิทธิภาพผู้บริโภคก็จะได้รับประโยชน์สูงสุดรัฐมีบทบาทในการดูแลเพื่อไม่ให้เกิดการผูกขาดด้านพลังงาน ความน่าสนใจอีกอันหนึ่งสำหรับสิ่งเหล่านี้นะครับก็คือว่านะครับเราคงจะต้องมาเริ่มต้นตั้งแต่ในส่วนของที่มาความหมายและก็ความสำคัญของพลังงาน อาจจะกล่าวได้ว่าพลังงานนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีตต่อเนื่องเรื่อยมานะครับจนถึงปัจจุบันซึ่งในอดีตนั้นมนุษย์จะใช้แรงงานสัตว์แล้วก็แรงงานของมนุษย์เองจากการเผาไหม้จนกระทั่งคริสตศตวรรษที่ 19 ยุโรปนะครับนะก็มีจุดเริ่มต้นที่สำคัญก็คือเริ่มใช้พลังงานสันดาปภายในนะครับก็คือการใช้นะครับพลังงานที่น่าสนใจมากๆนะครับในหลายส่วนด้วยกันนะครับนะแล้วก็นำมาสู่การเปลี่ยนแปลงสู่น้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติในภายหลังในช่วงแรกนั้นนะครับก็ใช้น้ำมันจากฟอสซิลนะครับนะจากก๊าซธรรมชาติแล้วก็ถ่านหินนะครับนโยบายพลังงานนั้นก็คือลักษณะของนะครับแนวทางที่รัฐและองค์การระหว่างประเทศใช้ในการจัดการปัญหาและก็สภาพนะครับการพัฒนาด้านพลังงาน ซึ่งพลังงานตรงนี้นั้นนะครับก็เพื่อต้องการ ความร้อนหรือพลังในการที่จะขับเคลื่อนเครื่องยนต์กลไกในชีวิตประจำวันตั้งแต่พลังงานน้ำลมปิโตรเลียมถ่านหินไฟฟ้าแล้วก็พลังงานทางเลือกทั้งหลายนะครับนะที่มาและความสำคัญของพลังงานตรงนี้เริ่มตั้งแต่ในยุคของการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับที่ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงจากการใช้พลังงานของมนุษย์พืชและก็สัตว์มาสู่การใช้เครื่องจักรหรือเครื่องยนต์กลไกทั้งหลายในการขับเคลื่อนแล้วก็ได้ก่อให้เกิดการประดิษฐ์คิดค้นเครื่องจักรไอน้ำทั้งเดินเรือรถไฟแล้วก็มีถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงที่สำคัญนะครับนะฮะต่อเนื่องเรื่อยมานะครับจนกระทั่งการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 2 ที่มีการใช้เครื่องยนต์สันดาปผ่านในเรื่องของปิโตรเคมีหรือน้ำมันเพิ่มมากขึ้น การแผ่ขยายของลัทธิล่าอาณานิคมตรงนี้ นะฮะซึ่งนำไปสู่การพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจและก็การแสวงหาสินค้าและวัตถุดิบตรงนี้ก็นำไปสู่การค้นหาแหล่งทรัพยากรใหม่ๆจากเจ้าอาณานิคม แล้วก็พลังงานนั้นก็มีความสำคัญเพิ่มมากขึ้น เป็นปัจจัยในเรื่องของความมั่นคงในด้านพลังงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งความมั่นคงในด้านการจัดหา และก็ความมั่นคงในด้านของราคา ทีนี้พัฒนาการ <coughs> ของพลังงานโลกกับนโยบายพลังงานตรงนี้ ก็อาจจะกล่าวได้ว่าเริ่มต้นจากยุคถ่านหินนะครับนะซึ่งถือได้ว่าเป็นยุคแรก แล้วก็มีการใช้ถ่านหินเพื่อเป็นพลังงานนะครับนะแล้วก็แผ่ขยายทั่วโลกในยุคของการล่าอาณานิคมในช่วงแรก นะครับต่อมานะครับนะก็มีการพัฒนาการน้ำมันนะครับนะจากเดิมทีซึ่งน้ำมันนั้นถูกค้นพบตั้งแต่สมัยอาณาจักรบาบิโลนนะครับแถบประเทศอิรักนะครับเมื่อกว่า 4,000 ปีที่แล้ว แล้วก็มีการใช้น้ำมันนะครับอย่างกว้างขวางมากขึ้นจากการกลั่นน้ำมันนะครับการขนส่ง แล้วก็การดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันหรือผลผลิตที่เกิดขึ้นมานะครับแล้วก็น้ำมันก็เป็นที่แพร่หลายในอังกฤษนะครับแล้วก็แพร่ขยายไปทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 เป็นต้นมา แล้วก็น้ำมันก็มีความสำคัญต่อเนื่องนะครับในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2นะครับนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วงสงครามเย็นที่พี่น้องทั้ง 7 หรือผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง 7 หรือว่า Seven Sisters นะครับซึ่งก็คือบริษัทน้ำมันขนาดใหญ่ 7 บริษัทนะครับล้วนแล้วแต่มีบทบาทที่สำคัญในการนะครับสร้างความมั่งคั่งให้กับนะครับประเทศพัฒนาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบริษัท British Petroleum Royal Dutch Shell Standard Oil แห่งแคลิฟอร์เนีย Standard Oil แห่งนิวเจอร์ซีย์ Standard Oil แห่งนิวยอร์กแล้วก็เท็กซาโกนะครับเหล่านี้เป็นต้นก็ไปขุดเจาะน้ำมันใน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ของตะวันออกกลางซึ่งผลิตน้ำมันได้ถึงนะครับ70%ของน้ำมันสำรองทั่วโลกนะครับนะแล้วก็นำไปสู่การเกิดความขัดแย้งกันขึ้นกับประเทศ ซึ่งเป็นเจ้าของนะครับพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอิหร่าน หรืออะไรต่างๆ เหล่านี้ก็ก่อให้เกิดความขัดแย้งอย่างกว้างขวาง นะครับตรงนี้ก็คือตัวอย่างที่สำคัญที่เกิดขึ้นมาในช่วงนี้สำหรับแนวคิดทฤษฎีด้านพลังงานที่สำคัญ ตรงนี้เนี่ยนะครับแนวคิดแบ่งออกได้เป็น 2 แนวคิดใหญ่ๆนะครับก็คือแนวคิดการให้พลังงานเป็นของรัฐ แนวคิดตรงนี้เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการที่นะครับ ภาครัฐนั้นนะครับนะจะเป็นเจ้าของกิจการทั้งหลายนะครับนะแล้วก็เข้ามามีบทบาทที่สำคัญในการควบคุมพลังงานทั้งหลาย นะครับนะเรื่องแนวคิดอันนี้นั้นถือได้ว่าเป็นแนวคิดที่นะครับ กลุ่มประเทศตะวันออกกลางนะครับได้มีบทบาทที่สำคัญในการดำเนินกิจกรรมอันนี้ กับอีกอันนึงก็คือแนวคิดในเสรีในด้านของการพลังงาน ซึ่งแนวคิดอันนี้ก็จะเน้นในเรื่องของตลาดเสรีที่เกิดขึ้น แล้วก็รัฐนั้นจะมีบทบาทในการเป็นผู้ควบคุมคุณภาพราคาพลังงาน ตามสภาพแวดล้อมเพื่อป้องกันการผูกขาดอันเนื่องมาจากลักษณะของการที่มีลักษณะของการผูกขาดตามธรรมชาติ เพราะว่าการลงทุนด้านพลังงานนั้นนะครับก็จะมีต้นทุนนะครับในการลงทุนที่สูง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีบริษัทนะครับโดยเฉพาะบริษัทข้ามชาติเพียงไม่กี่บริษัทที่จะสามารถลงทุนสิ่งเหล่านี้ได้